โอ้ย
โอ้สุดยอดเลย
สุดยอดเลยอลังการอลังการงาน
มาถูกที่แล้วมาถูกที่แล้ว
มา สาวๆมาจากฮอลแลนด์นี่ก็แม่มือนี่
โอ้มาจากฮอลแลนด์เลยบ่
นั่นแหละจัดหนักเลยเด้อเพิ่นว่า
เออ จัดหนักจัดเต็มเลย
เพิ่นบ่เคยกินแบบบ้านๆเฮาปานใดเด้อเพิ่นอยู่โดนแล้วเพิ่นว่า
บ่กินได้บ่เนาะบ่นี้เนาะ
ดิบ ดิบบ่กินว่าซั่น
บ่
เออ
อ่ะ
วันนี้เอาอะไรมั่งกะว่า
ไม่รู้จักเลยอ่ะ
ไม่รู้จัก
อืม
แต่แต่มา
แต่มา
โอ้อยากเพราะอยากลองเอาเป็นอันนำเสนอกันแล้วกันเอาเป็นย่างรวมแล้วก็อูไส้ขอด กินดิบได้ไหม
อืม
กินดิบไม่ได้เอางั้นไปเอาเป็นเสือสะดุ้งไฟเอาสามอย่างพอ
ไม่
นะ กินได้นะ
แน่แน่ใจว่ากินหมดนะ
เออกินไม่หมดห่อได้ที่นี่
โอเค
เออ กันเองง่ายๆสบายสไตล์นายฮ้อยเผือกวิถีอีสานบ้านเฮาอันนี้ยังคุณแม่
ตัวเดียวอันเดียว
โอ้โหลูก
แล้วก็ หางแล้วก็ใส่ขอด
รวมทุกอย่างเลย
ม่ามจ้ะ
อ่าแมนจัดไปเลย
ร่วมให้น้องเพิ่นเลือกกินเอาจ้ะ รสจัดจัดว่าสั่นกินได้ว่าสั่น
สุดยอดเขาห้องก็เรียบร้อยอืมเสือสะดุ้งไฟ ยาวเจอห้องก็เรียบร้อยแล้ว
ของมักเพิ่น
อูร่วมเลยเห็นบ่
จ้ะอูร่วมจ้ะ
จัดไปเลย สุรินทร์แต่เดินทางไกลเหลือเกินมาจากฮอลแลนด์ครับผม มาทำธุระที่กรุงเทพเลยแวะมาหานายฮ้อยเผือก อ่ะ
อุ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยเมนูน่ากินทั้งนั้นเลย
ลองชิมดูลองชิมดูดิ จะกินเมนูไหนได้บ้าง อันนั้นเสือสะดุ้งไฟเด้อ
แซ่บ
ฮะ
อร่อย
แซ่บนี่เคยกินไหมเนี่ย
ไม่เคย
<laughs> เอา อืม
อร่อยมากอืมื
อ ม
อืมต่อไปอันนี้อุ้ย
อ่า
อันนี้ยิ่งแซ่บ
อ่า
ว้า
อยู่ อยู่
อีสานแท้เลยอ่ะ
อ่า อยู่อยู่ฮอลแลนด์เคยกินเปล่า
อืม
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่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 
ร้านอาหารแถวนู้นก็ไม่ทำให้กินเหรอ
มันมีแต่ไม่เป็นอย่างนี้เนาะเมืองนอกมันไม่เหมือนอีสานบ้านเรา
ว่า
อีสาน ก็ไม่ได้แบบนี้นะคะเนี่ยหนูมาเจออุ้ย
โอ
ขอบคุ้ณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อืม
นี่อันนี้เป็นอีสานแท้ๆเลยอืม
ค่ะ อร่อยอ่ะอร่อยมาก
อ่าอ่า
อืม
อืม
เมนูเด็ดเลยนี่ถ้าหนูสั่งเองหนูทำสั่งไม่เป็นนะ
มา เออ
ดีนะเอาเมนูให้หนู
ก็ถามแล้วไงว่า สั่งเป็นไหมเขาบอกสั่งไม่เป็นแล้วก็ไม่กินดิบด้วย
ไม่ อืม
ผมก็เลยต้องสั่งให้เอา
อือหือ
อืม
อร่อยอร่อย
อืม
ไปอยู่นู่นได้กินไหม ทำยากนะ
ไม่ เนาะ หนูทำไม่เป็นด้วยมีทุกอย่างแต่ทำไม่เป็น
เป็นไงไปอยู่ฮอลแลนด์กี่ปีแล้วเนี่ย
สิบกว่าปีแล้วค่ะ
ป้าตัว อืมไม่ธรรมดา
จ้ะเป็นคนที่นู่นแล้ว
อ๋อเป็นคนที่นู่นอ่ะ ก็ดีแหละคนบ้านเราไปได้ดีที่นู่นก็ดีใจด้วย
อ๋อ
ถ้ากินไม่หมดก็ห่อได้เด้อ
ไม่หมดหรอก
อ่า อ่า
แม้อร่อยทุกอย่างค่ะ
อ่าผมคิดว่าจะมาพรุ่งนี้
อืม มาก็มาก็เดี๋ยววันหลังวันถัดไปจะพาพี่สาวมา
อ่าได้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  อันนี้ก็
ข้าวข้าวเช้าหนูนะเนี่ย
เหรอ
อืม
เห็นโทรมาตั้งแต่เช้าเช้า
ก็นั้นเตรียมตัวจะออกหาข้าวกิน
เออ
ที่เราคอมเมนต์ถามทางกันใช่ป่ะ
ใช่นั่นแหละ
อ๋ออาตามสบายเลย
ค่ะค่ะมาพี่กินกับหนูไหม
เพิ่งกินข้าวไปตะกี้เนี่ย
เหรอ
จ้ะ
อร่อยทุกอย่างอ่ะ
อ่าตามสบายเลย
ค่ะ
เป็นไงรสชาตินี้มันคิดถึงบ้านไหม
ใช่
อ่า
นอกเลยได้กินอาหารอีสานแต่อาหารอีสานตามเพื่อนๆเวลาเชิญ ไปที่บ้านนะมันไม่มีอย่างนี้หรอก
อืม อ่า มันก็จะเป็นแค่ลาบแค่นั้นธรรมดาใช่ไหม
ค่ะ ขนมจงขนมจีนอะไรพวกนั้น
อ่า อ๋อ
อืม อันนี้อร่อยมากเนี่ยหนูอยากกินอันนี้แต่คือถ้าให้หนูสั่งหนูไม่รู้เรื่องหรอก
อืม
จกข้าวเหนียวหน่อย เหนียวร้อน
เคยกินแต่ขนมปังมากินข้าวเหนียวเอา
ๆไม่กินขนมปังอ่ะ
เออ นึกว่าลืมข้าวเหนียวแล้ว
ไม่
แล้วไม่พาเพื่อนมาด้วย
หนูมาคนเดียว
โอ้
หนูมาจากนู่นน่ะบินตรงมาคนเดียวบินฉุกเฉินมาทำฟัน
อ๋อ
จ้าแล้วก็พี่สาวเขามาบินมาก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะพาพี่สาวมาด้วย
อ๋อ ได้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 ยินดีต้อนรับทุกท่านครับที่แวะมาร้านนายฮ้อยเผือก
โอ้ยตักสะเดาก็เดาดาก ให้เก็บเองได้ อยู่คนเดียว ก็ยังดียังเหลือเมนูไว้ให้นะ
อันนี้ ก็รู้ว่าจะมาอยู่ก็เลยรอ
ปกติพวกหนูจะมาเดือนธันวา ทีนี้ลงมาฉุกเฉินเรื่องฟันเลยต้องบินมาก่อน
อ๋อ เมนูตัวนี้หากินยากเพราะว่า
นี่ เขาเรียกอะไรพี่นี่
เขาเรียกอุครับผม
อุ
อุมีไส้ขอดมีตัวเดียวเดียวมีหางวัวมีนี่เราจะมาตุ๋นใส่กันเนี่ย
หมออันไหนตัวเดียวอันเดียว
อ่า ก็
หาไม่เจอหรอมั้งเนาะ
ก็อยู่ในนั่นแหละ นั่นนั่นแหละไอ้ที่ตักไว้นั่นแหละ
เหรอ
อ่า
มันอะอันนี้อร่อยอุ
อ่านั่นแหละมันจะมันจะนุ่มใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ่า
เรือเมืองนอกมันไม่ได้กินเหมือนบ้านเราเนาะก็เลยต้องตระเวนหา
อ่า แต่ก็ไม่ได้ออกต่างต่างจังหวัด
ไปพัทยามาสองคืน
อ๋อ อันนี้เขาเรียกเสือสะดุ้งไฟที่กินนะ
นี่นะ
อ่า
ถ้าเป็นหนูก็เรียกไม่รู้จักเนาะก็เรียกลาบเลยเนาะ
ละไม่ใช่
มันมีอะไรมั่งถ้าเสือสะดุ้งไฟ
อันนี้มันเป็นเนื้อเขาเรียกว่าเนื้อเสือที่เราเอามาย่างกินกันอ่ะ
อือหือ
จะเนื้อออกนุ่มๆมันๆหน่อย
ไม่รู้จักเองแหละ
อ่า
เผ็ดแล้ว
ฮะ
เผ็ด
เผ็ดค่อยๆกินไปเรื่อยๆอาหารอีสานมันต้องรสจัดนะ มันถึงจะอร่อย ถ้าไม่รสจัดมันจะไม่อร่อย
ดู
อันนี้ซี่โครง ลอง กินดูอันนี้พอย่างเป็นรวมมาให้แทะเลยอ่า ของผมมันเป็นแบบพื้นบ้าน เขาจะ ปีหนึ่งมาบ้านกี่ครั้ง
คนเดียวค่ะ
หนเดียว
จ้ะเขามีอ่า holiday ให้อ่ายี่สิบสี่วัน
ยี่สิบสี่วันอ๋อ
จ้ะ นี่ถ้าพี่สาวมาก็ได้สองคนเขาจะกินนะชอบ
อ่า
พระเจ้าลาบดิบเขาก็ชอบนะก็กินเป็นแต่หนูยังไม่เคยกิน
เหรอ
ไอ้ขนมขนมที่เขาห่อขนมขนมอะไรที่ห่อใบตองอ่ะ
อ๋อขนมกล้วยขนมนั่นน่ะ
ซื้อ จ้าแต่ก่อนหนูซื้ออันละห้าบาทไหมเดี๋ยวเนี้ยสิบกว่าบาทไหมอ่ะ
อ่า เดี๋ยวนี้ของแพงเมืองไทยของแพงมาก
ค่ะนั่นแหละ
ค่าครองชีพมันสูงขึ้น
ช่วงตอนที่อะไรนะโคโรนาเนาะ
อืม
แล้วโคโรนาแล้วก็สงครามอีก
อืม
รัสเซียกับยูเครน
ยูเครนเอา
อืม ได้ใบนาง อืมอร่อยครับ
อ่าเขาเขาใส่ ยายนงใส่ทุกอย่างให้หมดเลย
อ่า
จะได้กินแซ่บๆหน่อย
อ่า ไม่อยู่ในตัวกรุงเทพเนาะ
นะ
มาหาง่ายหน่อยนี่มาไกล
เอาละครับผมน้องก็กินได้เท่าที่กินได้เพราะว่าเพิ่นมาด้วยความคิดฮอดเพิ่นจะอยากมาเบิ่งซื่อๆอ่า เพิ่นมาเที่ยวเมืองไทยเฮาเฮาก็ยินดีต้อนรับเนาะอ๋อ สำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ส่ำนี้แหละครับผมน้องเพิ่นก็มาเพราะคิดฮอดคิดถึงเพิ่นมาเยี่ยมมาเยียนนายฮ้อยเผือกครับอ่า เมืองไทยก็ยินดีต้อนรับครับผมร้านน้อยๆครับก็ยินดีต้อนรับนะครับเนาะขอให้ คันน้องเดินทางกลับบ้านก็ขอให้มีความสุขเดินทางปลอดภัยอยู่เมืองไทยก็ท่องเที่ยว ขอให้มีความสุข รับรองว่าบ่กลับบ้านแม่นบ่ บ่ไปสุรินทร์แม่นบ่
บอ
บ่เนาะ มาแค่กรุงเทพแล้วก็เฮ็ดฟันแล้วก็สิกลับเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะเสร็จธุระก็กลับเลยไปทำงานแล้วก็มาใหม่
อ่า อ่า อ่าพี่น้องทางสุรินทร์เด้ออ่า กันไผฮู้หน้าคุณตาเพิ่นก็อ่าน้องบ่ได้ไปบ้านเนาะอ่า มาแค่กรุงเทพนี่แหละกลับแล้วว่าซั่นนะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณบอกขอบคุณ หลายๆเด้อที่แวะมาหานายฮ้อยเผือกเนาะขอบคุณครับผม